ก่อนจะไปนะครับกับเกม preview football ในค่ำคืนนี้นะครับก่อนอื่นขออนุญาตสรุปผลก่อนนะครับวันนี้ที่ให้ไปนะครับสำหรับตัว preview หน้าช่องครับลีกทูนะครับแบดฟอร์ดนะครับพบทางด้านมอร์แคมนะครับเมื่อวานนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านแบดฟอร์ดเจ้าบ้านครับก็เปิดบ้านเอาชนะทางด้านมอร์แคมครับไปที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้ยกไปนะครับส่วนทางด้านตัว วี ในกลุ่มนะครับเซาท์เอ็ดยูไนเต็ดครับเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้าน เอ เอฟ ซี ฟินครับไปที่สองประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้นะครับเข้าเป้านะครับผมให้เลือกเชียร์ทางด้านเซาท์เอ็ดนะครับเจ้าบ้านครับในรายการ National League นะครับของอังกฤษนั่นเองนะครับส่วนวันนี้ครับรายการใหญ่นะครับโอ้โหลงสนามคับคั่งเลยครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองนะครับผมหยิบยกมาคู่นี้เลยครับเจ้าบุญทุ่มครับบาร์เซโลนาครับเปิดรังครับโอลิมปิกยุคคอมปานีนะครับพบทางด้านครับอตาลันตาครับจากอิตาลีครับลงเตะในเวลาตีสามบ้านเราครับเรามาดูฟอร์มนะครับของเจ้าบ้านกันก่อนเลยครับห้าเกมที่ผ่านมาครับเก็บชัยชนะไปถึงสี่เกมครับแล้วก็เสมอหนึ่งครับในเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านค้างคาวบาเลนเซียครับไปที่เจ็ดประตูต่อหนึ่งครับโอ้โหซัดบาเลนเซียเนี่ยหมดรูปเลยทีเดียวนะครับส่วนทางด้านอตาลันตาทีมเยือนครับห้าเกมที่ผ่านมาครับชนะสองครับเสมอสองแล้วก็แพ้หนึ่งครับในเกมที่แล้วพวกเขาบุกไปชนะทางด้านโคโม่ครับที่สองประตูต่อหนึ่งครับความพร้อมก่อนเกมครับของทางด้านบาร์เซโลนาครับภายใต้การคุมทีมของทางด้านครับฮันชิฟลิกนะครับเกมวันนี้ครับจะไม่มีทางด้านผู้รักษาประตูมือหนึ่งครับที่มีอาการบาดเจ็บนะครับส่วนทางด้านดานิโอโม่นะครับมาร์คเบอร์นันนะครับรวมถึงด้านอินยิโกมาร์ติเนสเนี่ยก็ถือว่านะครับยังไม่พร้อมลงสนามนะครับในส่วนข่าวดีครับวันนี้ครับเปดรีนะครับหายจากอาการป่วยนะครับกลับมานะครับลงสนามอีกครั้งนะครับคาดว่าน่าจะสอดแทรกได้เป็นตัวจริงนะครับในเกมวันนี้นะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูครับวันนี้ก็ยังใช้งานทางด้านเชนนี่นะครับมือกาวจากทางด้านโปแลนด์ครับลงเฝ้าเสาครับเกมแดนกลางก็จะมีทางด้านกาปี้นะครับส่วนทางด้านหน้าเป้าวันนี้ก็จะใช้งานทางด้านโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับเป็นตัวจบสกอร์ครับมาฝั่งทีมเยือนบ้างครับอตาลันตาครับภายใต้การคุมทีมของท่านจาปิเอโรครับกาสเปรินีนะครับเกมวันนี้ครับจะไม่มีทางด้านโอดิลอนครับคอสซูนูครับประการหลังที่มีอาการบาดเจ็บนะครับรวมถึงทางด้านกองหน้าตัวเก่งอย่างทางด้านจาลูกาสมักกานะครับในส่วนของทางด้านมาเตนูรูนะครับยังต้องรอทดสอบความฟิตก่อนนะครับส่วนในรับวันนี้ครับจะมีทางด้านอิซักไฮนะครับพ้นโทษแบนครับกลับมาประจำการนะครับส่วนหน้าคู่ในการจบสกอร์ครับวันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าที่ของทางด้านเลเตกีครับกับทางด้านลุกแมนนะครับแน่นอนนะครับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับพวกเขาติดหนึ่งในแปดทีมนะครับผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของทางด้านอาตาลันต้านี่มีลุ้นครับติดอันดับหนึ่งถึงแปดนะครับแต่ในเรื่องเพย์ออฟนี่ยังไงก็ไปเพย์ออฟอยู่แน่นอนอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าเกมวันนี้นะครับบาร์เซโลนาจะ rotation นะครับนักเตะนะครับบางตำแหน่งนะครับแต่ก็ดูจาก line up นักเตะที่เหลือนะครับก็ยังน่ากลัวอยู่นะครับแถมวันนี้ครับได้เสียงเชียร์จากแฟนบอลด้วยนะครับในขณะที่ทางด้านอาตาลันต้านะครับจุดเด่นของพวกเขานะครับคือการเล่น pressing นะครับเกมโต้กลับนะครับที่น่ากลัวนะครับแต่ปัญหาของอาตาลันตาคือแนวรับนะครับเสียค่อนข้างที่จะบ่อยนะครับเงื่อนไขสลับวันนี้ครับบาร์เซโลนาครับต้องบังคับชนะเท่านั้นครับถึงแม้ว่าจะเข้ารอบแล้วนะครับแต่ยังไว้ลายครับกับเกมในบ้านเสมอนะครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ทางด้าน เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาไปได้เลยครับ ก่อนจากกันครับฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กำลังใจด้วยครับ แล้วมาเจอกันใหม่ครับในวันต่อไปครับ